สรุปข่าวรอบวันประจำวันที่ 2 ตุลาคม 2566 นายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังให้สัมภาษณ์ถึงสถานการณ์น้ำท่วมภายหลังจากที่ได้ไปรับฟังบรรยายสรุปที่กรมชลประทานเมื่อค่ำวันที่ 1 ตุลาคมที่ผ่านมาว่าตนเองจะดูความจำเป็นว่าจะต้องลงพื้นที่ไปดูด้วยหรือไม่แต่ทั้งนี้ในวันที่ 6 ตุลาคมนี้จะเดินทางลงพื้นที่ที่จังหวัดอุบลราชธานีเนื่องจากมวลน้ำลงไปทางด้านนั้นจำนวนมากและยอมรับว่าสถานการณ์โดยภาพรวมยังน่าเป็นห่วงอยู่ซึ่งที่จังหวัดสุโขทัยน้ำจะเข้าพื้นที่เรื่องน้ำท่วมตอนนี้มีความเป็นห่วงตนจะคุยกับรองอธิบดีกรมชลประทานในฐานะรักษาการอธิบดีกรมชลประทานที่กระทรวงคมนาคมในช่วงบ่ายวันนี้เพื่อลดผลกระทบให้กับประชาชนได้มากขึ้น นายภูมิธรรมเวชยชัยรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์เปิดเผยว่ากระทรวงพาณิชย์ขับเคลื่อนนโยบายเร่งด่วนของรัฐบาลหรือที่เรียกว่า Quick Win ในการลดรายจ่ายเพิ่มรายได้ขยายโอกาสโดยดึงผู้ประกอบการ 288 รายประกอบด้วยผู้ผลิตสินค้าของกินของใช้ที่จำเป็นรวม 88 รายผู้จำหน่ายทั้งในส่วนของห้างโมเดิร์นเทรดห้างท้องถิ่นห้างขายอุปกรณ์ตกแต่งบ้านและอุปกรณ์ช่างรวม 83 รายผู้ให้บริการเช่นโรงพยาบาลศูนย์บริการรถยนต์และบริษัทขนส่งสินค้าพัสดุรวมทั้งสิ้น 110 รายแพลตฟอร์ม 7 รายปรับลดสินค้าและการบริการรวมทั้งสิ้น 151,676 รายการและแต่ละแพลตฟอร์มได้มีการแจกโค้ดส่วนลดการใช้การสั่งอาหารและการซื้อสั่งสินค้าออนไลน์รวม 1,012,000 รายการเริ่มตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติได้ออกเดินทางจากสำนักงานตำรวจแห่งชาติและเข้าทำงานตามปกติหลังจากที่ลาราชการ 3 วันตั้งแต่วันที่ 27 ถึงวันที่ 29 กันยายนที่ผ่านมาเพื่อเดินสายทำบุญสำหรับวันนี้พลตำรวจเอกสุรเชษฐ์ไม่ได้ให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชนเหมือนทุกครั้งที่ผ่านมาโดยได้โบกมือขอไม่ให้สัมภาษณ์ทั้งนี้ผู้สื่อข่าวพยายามสอบถามถึงหน้าที่ของรองผู้บัญชาการตำรวจทิศทางของคดีและความรู้สึกในวันนี้โดยพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์ได้ตอบคำถามเพียงว่ารอผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติมอบหมายงานอยู่วันนี้ไม่ได้เข้ามาประชุมอะไรพิเศษไม่ได้เครียดและไม่ได้กดดันส่วนเรื่องบิ๊กเซอร์ไพรส์ในวันที่ 5 ตุลาคมนี้ตนไม่รู้เรื่อง